สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชั่นแบบยาวนะครับไม่มีการตัดต่อเลย เนาะเพราะฉะนั้น ถ้าใครที่สามารถที่จะฟังแบบยาวๆเป็นสามสิบนาทีเป็นชั่วโมงได้ก็ มาฟังจาก คลิปนี้ได้นะครับแล้วก็คลิปนี้ นะครูจะเขียนเองหมดเลยไม่มีสไลด์นะครับทุกอย่างจะเริ่มจากกระดาษเปล่าๆอย่างนี้นะครับ เนาะโอเค ซึ่ง เวอร์ชันนี้เนาะเป็น solo version นะครับ ก็คือ ครูจะพูดเองหมดเขียนเองหมดทุกอย่างเป็นกระดาษเปล่าๆอย่างนี้เลยนะครับ ในเรื่องของ plant นะครับ understanding plant อ่า เรื่องนี้นะครับ สำหรับในคลิปแรกนี้นะครับ จะเป็นการพูดถึง เกี่ยวกับธีม ของวิชา Plant Biology นะครับว่ามีธีมเกี่ยวกับอะไรบ้าง อ่า เราต้องเข้าใจภาพใหญ่ก่อนก่อนที่เราจะลงไปรายละเอียดแล้วก็ เข้าใจ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าเราต้องเห็นภาพใหญ่ๆก่อนเพื่อเราจะได้ไม่หลงทาง เนาะโอเค เริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับ เด็กๆต้องมีพื้นฐานเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง เด็กๆต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของ เซลล์นะครับ ซึ่งความจริงเราก็เรียนมาตอนม สี่ แล้วนะครับ เราต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของ การใช้กล้องจุลทรรศน์นะครับ เซลล์กล้องจุลทรรศน์เนาะ ไมโครสโคป รวมถึงการแบ่งเซลล์ด้วยในเรื่องของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของพืชก็ต้องอาศัยเรื่องการแบ่งเซลล์นะครับ แล้วก็ครูจะเสริมให้ในเรื่องของพันธุศาสตร์ของพืชด้วยนะครับ พันธุศาสตร์ อ่าเพราะว่าเราเรียนเรื่องนี้เราก็ต้องรู้ว่ามันสำคัญกับเรายังไงในอนาคตเราจะเอาความรู้ที่เราเรียนเนี่ยไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเรายังไม่มีพื้นฐานเหล่านี้ก็ให้เราไปอ่านทบทวนก่อนนะครับเรื่องเซลล์เรื่องกล้องจุลทรรศน์นะแล้วก็หรือว่าพันธุศาสตร์เนี่ยนะครับลองไปอ่านทวนก่อน โอเคถ้าพวกเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลย อ่ะ สำหรับธีมของ Plant Biology นะครับ Plant Biology อ่า จะต้อง มีความรู้ เรื่องอะไรบ้างใช่ไหมครับพูดไปแล้วเมื่อกี้ทีนี้ถ้าเราพูดถึงพืชนะครับพืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่กับที่ อ่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้ แต่ว่าพืชสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้บางทีมีอายุไข มากกว่าเราด้วยซ้ำนะครับเป็นร้อยปีบางต้นเป็นพันปี อ่า เพราะฉะนั้น เราต้องทำความเข้าใจกับเขานะครับว่าพืชเหล่านี้ เขามีวิธีการยังไงทำให้เขาดำรงชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเคลื่อนที่ไปไหนเลย อ่าเวลาที่ป่วยเขาทำยังไงหรือเวลาที่เขาจะสื่อสารกับต้นไม้ต้นข้างๆเขาทำยังไง อ่าหรือไปไหนไม่ได้เขาสร้างอาหารขึ้นมายังไง นะครับ อ่าเนี่ยพืชนะครับ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับสิ่งมีชีวิตเนี่ยนะครับในทางชีววิทยาจะเรียกว่า organism organism ซึ่ง organism เนี่ยนะครับจะเกิดจาก ระบบหลายๆระบบ รวมกันแล้วก็กลายเป็น organism นะครับ ระบบหลายระบบ อ่าซึ่งระบบเนี่ยนะครับก็จะเกิดมาจากอวัยวะหลายๆอวัยวะ ทำหน้าที่ร่วมกัน อวัยวะนะครับ อวัยอวัยวะหนึ่งอวัยวะเนี่ยก็ต้องเกิดมาจากเนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อนะครับ รวมกัน ส่วนเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับก็ต้องเกิดจากเซลล์ อ่าจากเซลล์ นะครับ เซลล์หลายๆเซลล์รวมกันกลายเป็น เนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อ รวมกัน กลายเป็นอวัยวะนะครับ เนื้อเยื่อหลายเนื้อเยื่อรวมกันกลายเป็นอวัยวะ อวัยวะหลายๆอวัยวะรวมกันกลายเป็นระบบ ระบบหลายๆระบบรวมกันจะกลายเป็น สิ่งมีชีวิตนะครับหรือเรียกว่า organism สิ่งมีชีวิต อ่า ซึ่งในคอร์สนี้นะครับเราจะพูดถึงสิ่งมีชีวิตก็คือต้นไม้เนี่ยเป็นหลักนะครับเราจะไม่ได้พูดถึง สัตว์ไม่ได้พูดถึงมนุษย์นะครับเราจะพูดถึงต้นไม้ อ่าทีนี้ถ้าเราลองแบ่งต้นไม้ออกมานะครับต้นไม้ก็คือสิ่งมีชีวิตนะครับต้นไม้จะมีระบบหลักๆอยู่ สองระบบ อ่า ก็คือระบบที่อยู่เหนือดิน กับระบบที่อยู่ใต้ดินนะครับ ระบบที่อยู่เหนือดินเนี่ยจะเรียกว่า ระบบ shoot system นะครับ shoot system ขอเขียนแค่นี้นะครับ shoot system ส่วนระบบที่อยู่ใต้ดินเนี่ยนะครับ ที่อยู่ใต้ดิน อ่า พวกนี้ก็จะเรียกว่าระบบ root system นะครับ root system system ก็เขียนอย่างนี้เลยนะครับ อ่า จากนั้นถ้าเราหยิบระบบมาหนึ่งระบบ แล้วมาดูเราก็จะเห็นว่ามันประกอบไปด้วยอวัยวะหลายหลายๆอวัยวะใช่ไหมครับ ตัวอย่างเช่นลำต้น หรือระบบระบบ shoot system เนี่ยนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกิ่งไม้ กิ่งไม้ อ่า ในกิ่งไม้แต่ละกิ่งก็จะประกอบไปด้วยใบไม้ใช่ไหมครับ ใบไม้ อ่า เนี่ยครับ ก็คือระบบก็ต้องประกอบไปด้วยอวัยวะ แล้วทีนี้ถ้าเราเอาใบไม้มา cross section ดูนะครับ หรือเอาลำต้นมา cross section ดู ภายใต้กล้องจุลทรรศน์เนี่ยครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อนะครับ ที่คล้ายๆกันอยู่สามกลุ่มเนื้อเยื่ออ่าอันนี้เป็นภาพรวมนะครับ เป็นธีมให้พวกเราเข้าใจภาพตรงนี้นะก็จะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อสามกลุ่ม เนื้อเยื่อสามกลุ่มนั้นก็คืออันนอกสุดเนี่ยนะครับ ก็คือเนื้อเยื่อผิวนะครับ dermal tissue เนื้อเยื่อผิวนะครับ ชั้นถัดมาตรงที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อเยื่อพื้นนะครับ ground tissue แล้วก็ข้างในสุดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อเยื่อลำเลียงนะครับ vascular tissue นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเรานำเนื้อเยื่อเหล่านี้ครับ ไปส่องดูใต้กล้องจุลทรรศน์เราก็จะเห็นว่าไปส่องดูใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีเซลล์ที่ประกอบกันเป็นเนื้อเยื่ออ่าตัวอย่างเช่น dermal tissue ก็ประกอบไปด้วยเซลล์ epidermis cell นะครับ แบบนั้นอ่าพอพอเห็นภาพนะครับทีนี้ว่าถ้าเราอยากจะเข้าใจต้นไม้นะครับ พฤติกรรมของต้นไม้เราก็ต้องเริ่มมาตั้งแต่นี้ครับ เราต้องเริ่มเข้าใจตั้งแต่ว่าเซลล์ของพืชนะครับ plant cell เนี่ยเป็นยังไงอ่า plant cell มีคุณสมบัติต่างจาก animal cell ยังไงนะครับ และ plant cell เนี่ยนะครับ รวมกันเป็น plant tissue plant tissue กลายเป็นกิ่งกลายเป็นใบ กิ่งใบรวมกันหลาย ๆ อันกลายเป็นลำต้นของต้นไม้นะครับลำต้นของต้นไม้รวมกับราก ก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตคือต้นไม้หนึ่งต้นขึ้นมา นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะเข้าใจทั้งหมดเราต้องเริ่มที่เซลล์ แล้วเราจะศึกษาเซลล์ได้ยังไงทีนี้ ในเมื่อเซลล์เนี่ย มันเล็กมาก นะครับเซลล์เนี่ยมันเล็กมาก การที่เราจะศึกษาเซลล์ได้นะครับ เราก็ต้องมีเครื่องมือที่ทำให้เรามองเห็นเซลล์ เครื่องมือที่เราใช้ก็คือ กล้องจุลทรรศน์นะครับกล้องจุลทรรศน์ ซึ่งความจริงพวกเราก็ต้องเรียนเรื่องนี้ ตั้งแต่ม สี่ อยู่แล้วนะครับพื้นฐานแรกๆเลย ที่เราต้องเรียนก็คือกล้องจุลทรรศน์เพราะว่านี่เป็นเครื่องมือหลักของ ชีววิทยาเลยนะครับเราศึกษากับสิ่งมีชีวิตและอย่างที่บอกครับสิ่งมีชีวิตประกอบขึ้นจากเซลล์ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเข้าใจสิ่งมีชีวิตอะไรก็แล้วแต่เราต้องเข้าใจว่า เซลล์เหล่านั้นที่ประกอบเป็นสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ทำงานยังไง นะครับ เพราะฉะนั้นเราแวะดูกล้องจุลทรรศน์แป๊บหนึ่งแล้วกันกล้องจุลทรรศน์เนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วย ขอขอโทษนะครับกล้องจุลทรรศน์เนี่ยจะมีอยู่ ประมาณสองประเภทไม่ได้ประกอบไปด้วยนะมีอยู่สองประเภท นะครับ แบ่งตามแหล่งกำเนิดแสง นะครับประเภทที่หนึ่งเนี่ย นะครับก็คือแหล่งกำเนิดแสงที่ใช้หลอดไฟปกติใช้แสงปกติเลย นะครับเขาเรียกว่า Light Microscope ก็คือกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ปกตินะครับ และแบบที่สองเนี่ยนะครับก็คือกล้องจุลทรรศน์แบบใช้ลำแสงอิเล็กตรอนนะครับ Electron Microscope นะครับ ใช้ลำแสงอิเล็กตรอน อ่า อิเล็กตรอน นะครับและในแต่ละแบบก็จะมี รุ่นย่อยๆลงไปอีกนะครับ อ่า ตัวอย่างเช่น กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงปกติเนี่ยนะครับในห้องแลบที่พวกเราจะใช้ใช้ก็คือจะเป็นกล้องจุลทรรศน์แบบ มี หลายเลนนะครับเขาเรียกว่า Compound Light Microscope หรือว่ากล้องจุลทรรศน์แบบเลนประกอบ อ่า Compound Light Microscope คุณจะเขียนแค่นี้นะครับ แอล เอ็ม นี่ก็คือ Light Microscope นะครับ อ่า พวกนี้นะครับเราจะใช้หลักเลยแต่ว่า ภาพที่เราได้จากกล้องเหล่านี้นะครับจะเป็นภาพ สองมิติก็คือเราจะเห็น แค่กว้างกับยาวเราจะไม่เห็นความลึกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเราอยากจะเห็นความลึก เห็นเป็นสามมิติเราจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์แบบที่สองที่เป็นแบบใช้แสงปกติเหมือนเดิมนะครับเรียกว่ากล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอ อ่า stereo light microscope กล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอก็จะทำให้เราได้ภาพแบบสามมิติมาแต่ว่า กำลังขยายก็จะต่ำกว่านะครับเพราะว่า ใช้เลนส์ ใน คือใช้เลนส์ที่มีกำลังขยายน้อยเนาะ ทีนี้ถ้าหากว่า เป็น electron microscope นะครับ electron microscope เนี่ยก็จะมีอีกสอง ประเภทใหญ่ๆอีกเหมือนกันก็คือ แบบที่ส่องทะลุ เนื้อเยื่อไปเลยนะครับเราเรียกว่า transmission electron microscope นะครับ หรือเรียกย่อว่า ที อี เอ็ม นะครับ T E แล้วก็ M นะครับ โอเค กับแบบหนึ่งนะครับเป็นแบบที่จะเอาไว้ศึกษาเกี่ยวกับ ลักษณะภายนอก ของของเซลล์หรือว่าของออร์แกเนลนะครับ จะเรียกว่าแบบ scanning นะครับ scanning electron microscope นะครับหรือเราจะได้ยินมีชื่อนี้ เอส อี เอ็ม ใช่ไหมครับ scanning electron microscope อ่า ความแตกต่างของ light microscope แล้วก็ electron microscope เนี่ยนะครับก็จะมีเยอะเนาะแต่นี่คือเราพูดคร่าวๆรวมๆนะครับโอเคอันนี้เราจะเห็นเป็น สองมิตินะครับ two dimension อันนี้จะเห็นเป็นสามมิติแต่กำลังขยายก็จะต่ำอ่าอันนี้ก็จะ ที อี เอ็ม เนี่ยครับก็จะเห็นเป็นสองมิติเหมือนกัน แล้วก็ เอส อี เอ็ม เนี่ยเราจะเห็นเป็น สามมิติ นะครับ อ่า ทีนี้ ทั้ง Light Microscope แล้วก็ Electron Microscope เนี่ย จะใช้ในกรณีที่ต่างกัน นะครับตัวอย่างเช่น Light Microscope เนี่ยนะครับเราจะสามารถเอาไว้ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ อ่า ศึกษาสิ่งมีชีวิตที่ยังมีชีวิตอยู่ได้สมมติว่าเราอยากรู้ว่า อัตราไม่ใช่อัตราเอ่อการงอกของเมล็ดเนี่ยมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ ถ้าหากว่าเราทำให้เมล็ดมันตายมันก็จะไม่งอกต่อถูกไหม ถ้าเราอยากรู้ว่าเมล็ดมันงอกยังไงในแต่ละวันแล้วก็มาส่องใต้กล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอเนี่ย นะครับ อันเนี้ยก็เลยเป็นข้อดีว่าตัวอย่างให้เราเอามาใช้ส่อง จะมีชีวิตอยู่ก็ได้หรือไม่มีชีวิตอยู่ก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากก็จะใช้แบบ มีชีวิตนะครับ ตัวอย่างที่มีชีวิต ส่วน electron microscope เนี่ยนะครับเราจะต้องเคลือบตัวอย่างการเตรียมตัวอย่างเพื่อใช้ในกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอนเนี่ยเราต้องเคลือบตัวอย่างด้วยโลหะ ตัวอย่างเช่นเคลือบด้วยเงิน นะครับเพื่อให้มันสะท้อนลำแสงอิเล็กตรอนนะครับที่ส่องเข้าไปให้สะท้อนมาที่ฉากลับ เนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อเราเคลือบตัวอย่างของเราด้วยโลหะแล้ว สิ่งมีชีวิตที่เราเอาไปใช้ใต้กล้องจุลทรรศน์แบบนั้นจะต้องตายนะครับ ตัวอย่างที่เราใช้จะไม่มีชีวิตแล้วนะครับ ไม่มีชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะเอา เมล็ดข้าวที่เรา ปลูกกันแต่ละวันเนี่ยไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์แบบ electron microscope เนี่ย วันต่อมาเราก็ต้องเอาเมล็ดใหม่นะครับเพราะเมล็ดเก่ามันก็จะต้องตายไปนะครับ อ่า เห็นไหม เพราะฉะนั้น electron microscope เนี่ยครับเขาก็จะนิยมใช้เพื่อศึกษาโครงสร้าง ที่มันเป็นโครงสร้างเล็กๆนะครับที่เป็นโครงสร้างเล็กๆอย่างเช่น ไตรโคมก็คือขนของของ ที่บริเวณผิวของลำต้นหรือผิวของใบนะครับหรือแม้แต่ศึกษาออร์แกเนลที่อยู่ข้างในเซลล์เลยนะครับ เช่นไมโทคอนเดรียคลอโรพลาสต์แบบนี้ นะโอเคนะครับพอได้ภาพรวมแล้ว ของเรื่องนี้ อ่ะพอเรารู้เครื่องมือ ของ นักวิทยาศาสตร์ที่ใช้และของนักชีววิทยาที่ใช้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกระบวนการนิดนึง นะครับ กระบวนการ ในการ ทำการศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ กระบวนการในการ ที่เราจะ ได้คำตอบอะไรสักอย่างนึงมาเนี่ยนะครับ Science Method เนี่ยนะครับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เป็นกระบวนการที่ สามารถตรวจสอบซ้ำได้ ถ้าหากว่าเราทำซ้ำแล้วได้ผลไม่เหมือนเดิมเนี่ยอันนั้นไม่ใช่วิทยาศาสตร์ นะครับ ถ้าทำซ้ำได้นะครับ ทำซ้ำได้ ต้องทดลองซ้ำได้นะครับอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ ถ้าหากว่าทดลองซ้ำแล้ว มัน ไม่ถูกต้อง หรือทำแล้วมันได้ผลที่หลากหลายมาก อันนี้เราจะไม่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ครับ อ่าขอแนะนำคำนี้นะครับ pseudoscience นะครับ Pseudo แปลว่าของปลอมแปลว่าของเทียม เป็นวิทยาศาสตร์ปลอมๆครับอย่างเช่นตัวอย่างเช่นถ้าเขาบอกว่า ความรู้สึกของเราถ้าเราถ้าเราด่าน้ำ แบบว่าเราโกรธเราก็ด่าใส่ขวดน้ำอะไรเงี้ยแล้วเอาผลึกของน้ำ พอมันเป็นของแข็งนะครับ ไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์แล้วผลึกของน้ำมันจะเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของเราอะไรเงี้ย อันนั้นมันมันพิสูจน์ไม่ได้นะครับ มันทำซ้ำแล้วมันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะเขาเรียกว่าเป็น pseudoscience เป็นวิทยาศาสตร์ปลอมนะครับ เนาะเพราะนั้นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ย จะต้อง พิสูจน์ได้ทำซ้ำได้ ถ้าซ้ำๆ ไปเยอะๆหลายๆครั้งทดสอบยังไงก็ก็เป็นจริงตลอดก็จะถูกตั้งเป็น ทฤษฎีนะครับ พอทฤษฎีทดสอบถูกทุกครั้งก็จะกลายเป็นกฎเนาะ อ่า พอเห็นภาพไหมครับ พอเราทำการทดลองสักอย่างหนึ่งมาเราจะได้คำตอบมาคำตอบเหล่านั้นเขาเรียกว่าข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริง fact ข้อเท็จจริงเหล่านี้เมื่อถูกทดสอบหลายๆครั้งจากนักวิทยาศาสตร์หลายๆประเทศหลายๆสภาพภูมิอากาศบางทีไปทดสอบนอกโลกด้วยอะไรเงี้ย พิสูจน์แล้วเป็นจริงตลอดเลยก็จะถูกตั้งเป็น ทฤษฎี ทฤษฎีนะครับ เมื่อทฤษฎีเหล่านี้นะครับ ถูกพิสูจน์อีก ทุกครั้ง ที่พิสูจน์ก็ถูกต้องเสมอนะครับก็จะถูกตั้งเป็นกฎ ภาษาไทยโอเคถูกตั้งเป็นกฎ เรารู้จักกฎอะไรบ้างถ้าเป็นชีววิทยา อ่ากฎการ กฎของเมนเดลนะครับกฎการแยก กฎการรวมกลุ่มเป็นอิสระเงี้ยถ้าเป็นฟิสิกส์ก็กฎของนิวตันใช่ไหมครับคำว่ากฎนี่ก็คือหมายความว่าพิสูจน์กี่ครั้งก็ถูกทุกครั้ง นะ อ่า พอเห็นภาพไหมใช่ไหมครับทีนี้แล้วกระบวนการได้คำตอบมาเนี่ย ข้อเท็จจริงมาเนี่ย ทำยังไงบ้าง อ่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มีขั้นตอน ก็คือ อย่างแรกนะครับเราต้องไป สังเกตก่อน สังเกต survey นะครับ พอเราสังเกตมาเยอะๆเราจะได้ข้อมูลมา เราจะได้ข้อมูลมา อ่าโอเค สังเกต พอสังเกตเสร็จเราได้ข้อมูลมาแล้วเราจะได้ข้อสงสัยมา สักอย่างหนึ่งนะครับเราจะได้คำถาม การสังเกตนำมาซึ่งคำถาม เราจะหาคำตอบให้กับคำถามนี้ นะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องมีการคาดคะเนคำตอบเอาไว้ก่อนบ้าง เพื่อเอาไปพิสูจน์ คำตอบที่เราคาดคะเนขึ้นนะครับ เขาเรียกว่าสมมุติฐาน hypothesis สมมุติฐาน สมมติฐานเนี่ยสามารถผิดได้ ก็คือเป็นคำตอบที่เราคาดเดาขึ้นมาเพื่อตอบคำถามนี้ สมมติฐานจะต้องรับการทดสอบ การทดสอบในห้องปฏิบัติการส่วนมากก็คือการทดลอง นะครับ การทดลอง ถามว่าไม่ทดลองได้ไหม ก็ได้ครับ งานงานวิจัยมีหลากหลายรูปแบบ งานสำรวจ งานประดิษฐ์ แต่โคนี้กูจะเอาแบบทั่วไปนะครับ แบบ ที่เรานิยมใช้กันก็คือการทดลอง เพื่อทดสอบสมมติฐาน พอเราทดลองออกมาแล้ว นะครับ เราก็จะได้ ผลการทดลองออกมาใช่ไหมครับ ได้ผลการทดลองออกมา ผลการทดลองที่ออกมาเนี่ย มันเป็นไปตามสมมติฐานที่เราตั้งไว้หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราต้องเช็ค เป็นไปตามสมมุติฐานที่เราตั้งไว้ไหม ถ้ามันเป็นไปตามสมมติฐานที่เราตั้งไว้ ก็แสดงว่าสมมติฐานของเราถูกต้อง เราก็สรุปผล แล้วก็นำเสนองานที่เราค้นพบได้เลย นะครับ นำเสนองานที่เราค้นพบได้เลย แต่ถ้าหากว่า ผลการทดลองที่ออกมา มันไม่เป็นไปตามสมมติฐานที่เราตั้งไว้ เราต้องทำไง ถ้ามันไม่เป็นไปตามสมมติฐานเราตั้งไว้ เราก็ต้องตั้งสมมติฐานใหม่ แล้วก็ทดลองใหม่ วนลูปนี้อีกรอบหนึ่ง นะครับ วนลูปนี้อีกรอบหนึ่ง อ่า นะครับ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จากนั้นอย่างที่บอกครับ กระบวนการนี้คือเราทำคนเดียว พอ นักวิทยาศาสตร์สนใจ การทดลองของเรา เขาก็จะเอางานของเราเนี่ยครับ ไปทำซ้ำ ไปทำซ้ำ repeat นะครับ ในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน อย่างเช่นประเทศเขาก็จะเป็นเมืองหนาว ประเทศเราเป็นเมืองร้อนอย่างเงี้ย นะครับ ผลการทดลองมันจะต่างกันไหม หรือว่าเขาอาจจะไปทำอยู่ที่ นอกโลกนะ ไม่มีแรงโน้มถ่วง ผลการทดลองจะเป็นเหมือนเหมือนที่เราทดลองไหม แบบนี้ ถ้าทำซ้ำหลายๆครั้ง แล้วก็พบว่า ผลการทดลองออกมา สอดคล้องกันกับงานของเรา ก็จะถูกพัฒนา ไปเป็น ทฤษฎีนะครับ ไปเป็นทฤษฎี อ่าและทฤษฎีนี้ผ่านไปหลายๆปีพิสูจน์ร้อยปีสิบปีทุกครั้งที่พิสูจน์ก็ถูกต้องเสมอทฤษฎีเหล่านี้ก็จะถูกตั้งเป็น กฎ นะครับ ถูกตั้งเป็นกฎ อ่าหมายความว่า พิสูจน์กี่ครั้งก็ถูกทุกครั้ง พอเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมด อ่าเพื่อให้เราเข้าใจเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อให้เราเข้าใจเพิ่มมากขึ้นครูขอยกตัวอย่างง่ายๆอ่า อย่างง่ายๆตัวอย่างเช่นพวกเราเรียนอยู่กับครูตอนเนี้ย พวกเราง่วงนอน อ่า ง่วงนอน เราสังเกตตัวเองใช่ไหมนี่การง่วงนอนเนี่ยเป็น เป็นการสังเกตตัวเอง ว่าเรียนกับครูแบงค์ง่วงทุกครั้ง ที่เรียนเลยแล้วก็เกิดคำถามมาว่า ทำไมมันถึงง่วง อ่าทำไม ถึงง่วง เวลาที่เรียนกับครูแบงค์ อ่าเราต้องตั้งสมมติฐานขึ้นมาใช่ไหมครับคำตอบคร่าวๆของเรา อ่าตัวอย่างเช่น hypothesis ที่หนึ่ง ครูแบงค์สอนน่าเบื่อ อ่า ครูแบงค์สอนน่าเบื่อ สมมติฐาน เราจะพิสูจน์สมมติฐานนี้ได้ไงครับ เราจะทดลองได้ไง ก็ โดยการ ลองเปลี่ยนดูก็ได้นะครับทดลอง ทดลองเปลี่ยนไปเรียนจาก YouTube อันอื่นๆว่าจะทำให้เราง่วงนอนแบบนี้หรือเปล่า อ่าทดลองเปลี่ยน วิดีโอ อ่า ไปดูใน YouTube อื่นๆนะครับ พอเราดูเสร็จแล้วผลการทดลองออกมาเป็นยังไง ถ้าเราไปดูคลิปคนอื่นเราก็ง่วงเหมือนเดิม แสดงว่าครูแบงค์สอนน่าเบื่อไหม ผลการทดลองมันเป็นไปตาม สมมติฐานที่เราตั้งไว้ไหมครับ มันไม่สอดคล้องกับสมมติฐานที่เราตั้งไว้ถูกไหม อ่า เราบอกว่าครูแบงค์สอนน่าเบื่อแต่พอเราไปเปลี่ยนวิดีโอดูเราก็ง่วงเหมือนเดิม แสดงว่าครูแบงค์ไม่ได้สอนน่าเบื่อแล้ว หรือเปล่า อ่าการสรุปผลของเราก็เป็นไปได้หลายแบบ ครูแบงค์อาจจะสอนไม่น่าเบื่อก็ได้หรือครูแบงค์อาจจะสอนน่าเบื่อแล้วคลิปอื่นๆที่เราไปดูมันก็สอนน่าเบื่อด้วย คือน่าเบื่อทั้งทั้งสองคนนะครับ ก็เลยทำให้ง่วงเหมือนเดิม อ่า เราก็ต้องทำไงครับทำซ้ำการทดลองเนี้ยต้องทำซ้ำไปเรื่อยๆอ่าลองไปดูคลิปของครูคนที่สามสิ ครูคนที่สี่คนที่ห้าทำไปเรื่อยๆถ้าดูไปหลายๆคลิปแล้วดู กี่คลิปก็แล้วแต่ง่วงมากเลยง่วงทุกคลิปเลย แสดงว่ามันไม่ใช่เป็นเพราะครูที่สอนละ มันน่าจะเป็นเพราะอย่างอื่นละ เข้าใจไหมครับ นั่นคือวิธีการถ้าผลการทดลองนะครับ มันไม่สอดคล้องกับสมมติฐานเราทำไงครับ เราต้องเปลี่ยนสมมติฐาน เปลี่ยนสมมติฐานอ่าสมมุติว่า อาการที่ทำให้เราง่วงนอน อาจจะไม่ใช่เพราะว่าครูสอนน่าเบื่อละ อาจจะเป็นเพราะว่า เรายัง เรายังไม่พร้อมที่จะเรียนหรือเปล่า สมมติว่าเราเรายังง่วงเพราะว่าเรามาเรียนตอนเช้า นะครับ เราเรียนตอนเช้า พักผ่อนไม่พอนะครับ พักผ่อนไม่พอ ทำให้ง่วง พิสูจน์ยังไงครับ พิสูจน์โดยการ ลองเปลี่ยนเวลาสิจากตอนเรียนเรียนตอนเช้าเนี่ยบางทีมันอาจจะยังนอนไม่พอรีบมาเรียนก่อนเดี๋ยวครูแบงค์ให้การบ้านแล้วก็ทำไม่ทันเพื่อน ลองเปลี่ยนเวลาไปเรียนตอนบ่าย อ่า เปลี่ยนเวลาเรียนไปเรียนในตอนที่เราพร้อมอะครับ ตอนที่เราพร้อมอาจจะเช่นไปเรียนตอนบ่ายที่แบบนอนพอและนอนอิ่มแล้ว ตื่นสายๆเก้าโมงอะไรเงี้ยแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาเรียนมันจะง่วงไหม ถ้าผลการทดลองออกมา เพราะว่าปรากฏว่า เราไม่ง่วงแล้ว เราไม่ง่วงแล้ว ก็แสดงว่าเฮ้ยผลการทดลองเนี้ยมันสอดคล้องกับ กับ hypothesis เอ่อสมมติฐานที่เราตั้งไว้นี่ ใช่ไหมครับ เราไม่ง่วง อ่าเราเปลี่ยน การทดลองแล้วพบว่าเราไม่ง่วง อ่าก็ได้ข้อสรุปว่า สรุปแล้วเราง่วงนอนเนี่ยเพราะว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอเวลาเรามาดูคลิปสอนวิดีโอของครูแล้วเนี่ย มันก็เลยง่วง อ่า มันก็เลยง่วง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเปลี่ยนเวลาไปเรียนเวลาอื่นที่เราพร้อมไม่ใช่มาเรียนตอนเช้าอะไรเงี้ย พอเห็นภาพไหมครับนี่คือกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มันจะต้องพิสูจน์ได้ ต้องทำซ้ำได้ อ่าพอเห็นภาพนะ โอเค